ไหว้พระขอพร เสริมดวง เสี่ยงโชค หลวงพ่อปากแดง วัดพราหมณี วัดพราหมณีถือเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันนี้ก็มีอายุกว่า 100 ปีแล้วค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายก ที่วัดพราหมณีมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี นั่นก็เพราะว่าที่นี่มีพระประธานศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถ เป็นที่เคารพกันอย่างมาก คือหลวงพ่อปากแดงนั่นเอง หลวงพ่อปากแดงเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ สร้างด้วยโลหะสำริด หน้าตักกว้าง 49 นิ้ว สูง 1 เมตร เป็นศิลปะสมัยล้านช้าง จีวรเป็นลายดอกพิกุล พระโอษฐ์แย้มมีสีแดงเห็นได้ชัด สิ่งที่เด่นสะดุดตาคือ ที่ปากของหลวงพ่อมีสีแดงสด เหมือนมีผู้นำลิปสติกไปทาไว้ ชาวบ้านจึงเรียกว่า หลวงพ่อปากแดงนั่นเอง องค์หลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน ชาวบ้านเชื่อกันว่า การมาไหว้หลวงพ่อปากแดง จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อมีชื่อเสียงมากๆ เพราะมีผู้คนมาขอพรและประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังมีชื่อเสียงในเรื่องของการเสริมดวง เสี่ยงโชค และขอเลขเด็ดอีกด้วย พระครูโสภณพรหมคุณ หรือหลวงพ่อตึง เจ้าอาวาสวัดพราหมณีเล่าว่า ตามตำนานเชื่อกันว่า หลวงพ่อปากแดงเป็นพระพุทธรูป พี่น้องกับหลวงพ่อพระสุข และหลวงพ่อพระใสที่ประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดหนองคาย โดยก่อนหน้านี้ได้อัญเชิญองค์พระทั้งสามจากนครเวียงจันทน์ พอมาถึงประเทศไทย ชาวบ้านได้แยกย้ายไปตามวัดต่างๆ ส่วนหลวงพ่อปากแดงนั้นถูกชาวบ้านอัญเชิญ และนำมาหยุดพักยังพื้นที่ที่ว่างเปล่าบริเวณวัดพราหมณีนั่นเอง นอกจากนี้ภายในวัดยังมีศาลาอนุสาวรีย์ของอดีตกองพลญี่ปุ่นที่ 37 เมื่อครั้งเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา หรือสงครามโลกครั้งที่ 2 มีทหารญี่ปุ่นล้มตายอยู่ในเขตจังหวัดนครนายกมากมาย สมาคมทหารสหายสงครามกองพลญี่ปุ่นที่ 37 จึงได้สร้างอนุสรณ์สถานไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงทหารญี่ปุ่น และยังมีศาลหลวงพ่อโพ และวิหารเจ้าแม่กวนอิม ให้เราได้สักการะอีกด้วย
Manee Horoscope ดูดวงมณี ยิปซี พลิกชีวิต